เจ้าของที่ดินยุคใหม่ปลุกที่ดินให้มีมูลค่าด้วยโกโก้ ผู้ที่มีที่ดิน ผู้ที่มีเงินทุนกำลังมองหาธุรกิจที่มั่นคงยั่งยืน ติดตามชมเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่คือรายการ CACAONOMIC รายการที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเศรษฐกิจของโกโก้ทั้งไทยและทั่วโลก วันนี้เรามาพูดคุยกันในแบบของนักลงทุนครับ ถ้าคุณมีที่ดิน ถ้าคุณมีเงินทุน แต่ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร ผมขอเสนอทางเลือกคือโกโก้ ไว้ใน list การลงทุนของคุณครับ หลายท่านที่มีที่ดินว่างเปล่ากำลังมีปัญหาในเรื่องของการ management หรือหลายท่านที่มีที่ดินและเคยปลูกปาล์มและยางพารา แต่ตอนนี้ดูเหมือนผลผลิตกำลังลดลงใช่ไหมครับและที่สำคัญราคาในตลาดกำลังดิ่งลง เนื่องจากปัญหาต่างๆ ทั้งค่าแรง ค่าดูแลการจัดการ และราคาปุ๋ยที่แพงขึ้น ผลผลิตกำลังลดลงจากต้นที่มีอายุเยอะเกินไป แต่หลายคนยังไม่รู้ครับว่าโกโก้คือพืชที่ทำเงินได้ และมีอนาคตมากๆ ต้นโกโก้ใช้พื้นที่น้อยครับ ดูแลได้ง่าย ที่สำคัญปลูกได้ทั่วประเทศไทย สามารถสร้างรายได้ตั้งแต่ขายผลผลิต ถ้ามีวิธีการแปรรูปก็จะยิ่งเพิ่มมูลค่าได้ครับ หลายคนอาจยังไม่ทราบนะครับ โกโก้เพียงหนึ่งไร่สามารถสร้างรายได้ได้ถึง สามหมื่น ถึง แปดหมื่น บาทต่อปี หากถ้าคุณทำเป็นผลิตภัณฑ์ขาย แปรรูปไปเป็นโกโก้นิฟหรือผงคาคาว ราคาโกโก้ในสวนของคุณก็อาจจะราคาเพิ่มสูงขึ้นได้อีกครับ วันนี้ตลาดโลกกำลังขาดแคลนโกโก้ ทั้งปัญหาสภาพอากาศในแอฟริกา และอุปสรรคปัญหาในข้อกฎหมายต่างๆของโลกนี้ และที่สำคัญโลกมีความต้องการโกโก้ที่พรีเมียมมากขึ้น ประเทศไทยเองจึงถูกจับตามองให้เป็นแหล่งผลิตใหม่ โดยเฉพาะโกโก้แบบอินทรีย์ และตลาดของคราฟต์ช็อกโกแลตคราฟต์โกโก้เองยังเติบโตอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีความต้องการในผลผลิตอีกมากมายเลยครับ ผมว่านี่เป็นโอกาสของเจ้าของที่ดินไทยต้องรีบไขว่คว้าครับ ก่อนที่ราคาที่ดินทำเกษตร ต้นกล้า และวัตถุดิบในการแปรรูปจะพุ่งขึ้นสูงกว่านี้ การลงทุนในธุรกิจโกโก้ครับ ไม่จำเป็นต้องทำเองทุกขั้นตอน วันนี้มีรูปแบบการลงทุนเยอะแยะมากมายเลย ให้เช่าที่ดินปลูกโกโก้ ร่วมกับบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญ ปลูกเอง ขายผลผลิตมีการประกันราคาให้กับผู้รับซื้อหรือโรงงานอุตสาหกรรม ทั้งในและต่างประเทศ หรือร่วมทุนในโครงการปลูกโกโก้ กับบริษัทคาคาโอโกโก้ก็ได้นะครับ การลงทุนในโกโก้วันนี้คือการสร้างรากฐานรายได้แบบระยะยาว เพราะว่าเจ้าโกโก้ครับเป็นพืชที่อายุยืนยาวปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวได้หลายสิบปี แถมตอนนี้แอบกระซิบครับว่าเรามีโครงการทำคาร์บอนเครดิตในแปลงด้วย ที่สำคัญที่คุณจะได้อันดับแรกเลยนะครับสำหรับเจ้าของที่ดินเปล่านั่นคือสิทธิการลดหย่อนภาษี เพราะเราเข้าไปดูแลพื้นที่เพื่อจะเพิ่มมูลค่าให้กับเขา วันนี้ที่ดินไม่ได้มีค่าแค่เก็บไว้นะครับ แต่มีค่ายิ่งกว่าถ้าคุณรู้จักปลุกให้มีมูลค่าทางเศรษฐกิจ โกโก้คือพืชยุทธศาสตร์ใหม่ของโลก แต่คนไทยที่กล้าทำก่อนก็จะเป็นเจ้าตลาดได้ในอนาคตครับ มีสำนวนเก่าที่ว่าใครครอบครองวัตถุดิบคนนั้นมั่งคั่ง อันนี้น่าจะเป็นหลักการของความจริงครับ ผมขอฝากพื้นที่รายการ CACAONOMIC สำหรับท่านที่สนใจลงทุนในธุรกิจและอุตสาหกรรมของโกโก้ ทักเข้ามาเลยครับ เรามีทีมที่ปรึกษาพร้อมพาคุณลุยไปด้วยกัน อย่าลืมกดแชร์กดติดตามแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ